สบายดีท่านผู้ชมวันนี้กำลังกินมะม่วงกันท่านผู้ชม เอฟ ซี จาก จังหวัดเลยครับ เอฟ ซี ปากเซ่นี่ <laughs> เอฟ ซี ปากเซ่นี่มะม่วงท่านผู้ชมนี่มะม่วง มีแจวแล้วก็มะม่วงโอ้วันนี้มีแต่แนวกินท่านผู้ชมเอ้ยนี่หลายขนาดเลยนี่เป๊ปซี่ก็มีท่านผู้ชมนะ รีวิวอยู่หลังบ้านท่านผู้ชมเอ้ย อ้าวกินเลยแม่เลยนี่ มะม่วงนะ นี่แต่คำนามกำลังกินมะม่วงนะรีวิวนี่ อันนี้ เอฟ ซี ปากเซ่อันนี้นะ F F เอฟ ซี ปากเซ่ครับ F เอฟ ซี อยู่ เมืองเลย กำลัง กำลังกินมะม่วงกันเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม มะม่วงเต็มจานเลยท่านผู้ชมเมืองเนอะว้ายเห็นเลยน้ำลายไหลท่านผู้ชมเอ้ยได้อยากแท้
ไปสมัคร
เลยเขาบ่ถือกล่องให้เป็นมือกล่องแล้วผู้ชมเอ้ยเลยบ่กินบ่ได้นะ <laughs> รอกินที่หลังก็ได้ดอกท่านผู้ชมเอ้ย สิรอกินที่หลังไหนให้ เอฟ ซี กินก่อนเนี่ย เอฟ ซี ซื้อมาแต่จากปากเซ่อันนี้ซื้อมาจากจังหวัดเลย <laughs> เอฟ ซี สองคนเนี่ย ให้ ให้ เอฟ ซี กินก่อน และจัง
มีน้ำก่อน
จังสิกินน้ำลัง ผู้ถือกล่องกับน้ำลายเฮียท่านผู้ชมเอ้ยอยากเลย เพิ่นบ่ถือกล่องไงจังเสร็จจังไดแหละ ใจเย็นๆให้เพื่อนกินแล้วก่อนค่อยกินทีหลัง นี่ เอฟ ซี สองคนนี่ จักส่องยังเพื่อนบ่บอกส่องของเพื่อนจำบ่ได้ส่องของเพื่อนนะ ส่องของข้าพเจ้าตะวันพ่มมะลีเด้อ
จับ อะไร ไปแล้ว
เอฟ ซี เอฟ ซี ในโรงงานนี่แหละ ส่องยูทูบเบอร์คือกันเลยเนี่ย เอฟ ซี โอ้ยบ่ไหวท่านผู้ชมคลิปจบแค่นี้ก่อนท่านผู้ชมอยากกินส้มน้ำลายเหี่ยท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมเอ้ยบ๊ายบายสบายดี